สวัสดีครับ โคกหนองนาออนไลน์นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมการทำระบบน้ำที่ใช้ระบบแรงดันน้ำช่วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลักษณะการทำงานของเขานะครับ เราจะใช้นะครับ ท่อนะครับที่มาจากตัวถังน้ำตัวนี้นะครับ มีความสูง 3 เมตรนะครับ แล้วก็ใช้ถังน้ำ 3,000 ลิตรนะครับ ท่อออก 2 นิ้วครับ เรามาเพิ่มท่อตรงนี้ครับ เป็นท่อ 4 นิ้วนะครับ เพิ่มจำนวนมวลน้ำให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มาเป็นข้องอ 90 องศานะครับ ใช้ท่อ 4 นิ้ว 2 ท่อนนะครับ ใช้ท่อ 4 นิ้ว 2 ท่อนครับ มานี่นะครับ ต่อมาตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีก๊อก 2 นิ้วนะครับ เราลดนะครับ ออกก๊อก 2 นิ้วนะครับ ไปแล้วทำทางแยกไว้นะครับ ตัวนี้เราทำสามทางไว้นะครับ เผื่อใช้ในห้องน้ำหรือว่าใช้ในเรื่องของการเปิดก๊อกน้ำท่อ 1 นิ้ว หรือว่า 6 หุน 4 หุนนะครับ ก็สามารถทำได้ ตัวนี้เราแยกมาด้านนี้ครับ เพื่อไปปล่อยน้ำเป็นน้ำหยดนะครับ ผ่านท่อ PE นะครับ ตรงนี้เราก็จะทำท่อ PE ครับ เปิดเช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะ ครับ น้ำจะไหลแรงมากครับ เนี่ย สังเกตได้ว่าตัวนี้น้ำจากท่อที่เราส่งมาเมื่อสักครู่นะครับ เราแยกออก นี่เราไม่ได้แยกเป็นลำดับชั้นนะครับ จริงๆ แล้วเราจะต้องแยกก็คือมานะครับ ลดจาก 4 นะครับ ถ้าเหลือ 2 ก็ลดลงสักนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็นิ้วหนึ่ง 6 หุนนะครับ ไล่ลำดับไปอย่างนี้ จะทำให้น้ำเนี่ยครับ ไหลโฟลว์ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ได้มวลน้ำที่เยอะนะครับ ตัวนี้ได้น้ำไวมากนะครับ นี่ครับ เปิดเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ชุ่มแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ระบบน้ำหยดนะครับ ทำลงที่สวนนะครับ ก็จะลักษณะคล้ายๆ น้ำพุ่งนะครับ เพราะว่าเราใช้ตะปูเล็กนะครับ ตะปูสังกะสีนะครับ เจาะเอานะครับ ให้น้ำเขาไหลนะครับ ใส่ต้นกล้วยต้นไม้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ไปนี่ครับ สุดทางเลยนะครับ ก็ยาวพอสมควรครับ นู่นนะครับ ไปถึงถนนนู่นนะครับ น้ำไหลดีมากครับ ท่านใดที่อยากจะรู้ข้อมูลนะครับ ว่ามันทำยังไงแบบไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างก็จะเข้าไปตอบนะครับ หรือว่าแชทสอบถามได้นะครับ นะฮะ เรายินดีให้ข้อมูลนะครับ ในเรื่องของการทำระบบน้ำตัวนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ สำหรับพี่น้องที่ เป็นเกษตรกรนะครับ และอยากเอาไปใช้ ถังน้ำไม่ได้สูงมากนะครับ การไหลของน้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ระบบนี้ช่วยได้เยอะครับนะครับ หลังจากที่เราทดสอบใช้แล้วนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยมาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูกันนะครับ แล้วก็เผื่อเอาไปประยุกต์ใช้ในสวนของท่านเองนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ